รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานต้นอะไรสักอย่างให้คุณพ่อนี่คือต้นอะไรอะคะ
แอปเปิ้ล
ต้นแอปเปิล
แอปเปิ้ล
ครับ
ทำไมถึง
ต้นแอปเปิล
ต้องเป็นแอปเปิ้ลนะคะ
ต้นต้นแรกที่ต้นแรกของอ่างขางครับที่ในหลวงถวายเออ
ฮือจีมาอังคัง
พระราชทานให้คุณพ่อครับ
อ๋อ
ก็หลังจากนั้นท่านก็ได้เอาพืชเมืองหนาวจากต่างประเทศนะฮะ
ชนิดอื่นๆมาอีกใช่ไหมคะ
มาให้เออทดมาให้ทดแทนเช่นสตรอเบอรี่ พวกพีชพวก
อืม
พวกสาลี่นะฮะที่พันธุ์ที่มาทดลองปลูกครับ
เอ๊ะเห็นคุณพ่อพี่ไพรัตน์เคยกราบทูลท่านเรื่องของราคาท้อตกต่ำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ตอนนั้น คุณพ่อ <coughs> ท่านถามว่าท้อเอาไปขายที่ไหนท่านก็บอกว่าไปขายที่เชียงใหม่
อืม ค่ะ
เดินทาง ต้องส่งไปไกลอะครับ แล้วก็ราคาก็โดนพ่อค้าคนกลาง กดกดด้วยเลย อีกไม่นานก็ท่านก็ มาสร้างโรงงานให้ก็คือ
ตั้งเป็น
ตั้งเป็นโรงงานหลวงที่หนึ่งนี่ฮะ
ทีนี้เมื่อเราผลิตได้จริงๆแล้วเราก็ต้องเอาจัดการขายเพราะว่าจะให้ชาวเขาไปขายเองเนี่ยมันไม่ได้ เพราะนั้นนะเราก็ต้องทำเรื่องตลาด นี่อีกอันที่คนถามนะบอกว่าเราโครงการหลวงได้กำไรเท่าไหร่ เราไม่ได้เลยเพราะว่า ของของชาวเขาเนี่ยนะเราเอาไปขาย นะราคามันก็ขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่ตลาดจะซื้อเท่าไหร่ใช่ไหมเมื่อเราได้เงินมาแล้วเราจะหักต้นทุนของเรา ค่าขนส่ง ค่า ภาชนะอะไรเงี้ยนะที่เหลือนะเราก็ให้ชาวเขาหมดเลย กำไรไม่มีกับเรากำไรก็อยู่ที่ชาวเขาทั้งนั้น ท่านก็ทรงทราบว่าเราสามารถเอาไอ้ เอาไอ้ต้นต้นท้อนะมาเป็นรากแล้วก็เอาไอ้ตาของลูกพีชลูกใหญ่ๆเนี่ยมาต่อได้มันก็ลูกมันก็จะใหญ่มันก็เป็นผลไม้เมืองหนาวนะซึ่งท่านก็ว่า ไอ้ผลไม้เมืองหนาวเนี่ยหรือว่าพืชผลอื่นๆเมืองหนาวเนี่ย น่าจะขายได้ราคาดีมากในประเทศไทย เป็นซึ่งเป็นเมืองร้อนเนี่ยท่านก็เลยท่านก็เห็นว่าที่บนดอยนี้มันไม่ใช่เมืองร้อนเป็นเมืองหนาวก็ต้อง ท่านก็รับสั่งให้หาพืชเมืองหนาว มาปลูก
ฟุตบอลต้องเล่นเป็นทีม ตราสโมสรบนอกเสื้อ สำคัญกว่าชื่อตัวเอง พรสวรรค์อาจทำให้คุณชนะ แต่ทีมเวิร์กจะทำให้คุณเป็นแชมป์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ง่ายง่ายง่ายสบายสบาย
คุณพ่อเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน
คนนี้จะเฝ้าคอยดูเสมอ และจะไม่มีวันเผลอเธอของฉันต้องร้อนใจ ถ้าหากว่าเธอเดือดร้อนไม่ว่า
การทางพิเศษสวัสดีค่ะ
จะรีบไปอยู่
ไม่ทราบว่ารถเป็นไรครับผม
เพียงได้รู้ว่าเธอปลอดภัย
พิเศษ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทย บริการพิเศษเพื่อคุณคนพิเศษ
หัวใจสิงห์ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น คลื่นลูกใหม่จะเป็นพลังหลอมรวม เป้าหมายสูงขึ้น ก็ต้องพยายามมากขึ้น คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น แอนด์เชลซีฟุตบอลคลับ
ง่ายง่ายง่ายสบายสบาย
คุณพ่อเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน
คนนี้จะเฝ้าคอยดูเสมอ และจะไม่มีวันเผลอเธอของฉันต้องร้อนใจ ถ้าหากว่าเธอเดือดร้อนไม่ว่า
การทางพิเศษสวัสดีค่ะ
จะรีบไปอยู่
ไม่ทราบว่ารถเป็นไรครับผม
เพียงได้รู้ว่าเธอปลอดภัย
พิเศษ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทย บริการพิเศษเพื่อคุณคนพิเศษ
อุปกรณ์อยู่ข้างในไปหมดเลย เครื่องกลึงเครื่องอะไร อยู่ข้างในอุปกรณ์ช่างอะไรมอตรงมอเตอร์อะไรที่วางอยู่ คือมันเคลียร์มาเลย
มันมีถัง มีซุงมีอะไรนะมันสูงเปี่ยมหลังคาแล้วนะฮะ ห้องเวิร์กช็อปก็หายไปทั้งห้องเลยนะฮะ
ทำอะไรไม่ถูกอะ แม้แต่ข้าวยังทานไม่ค่อยลงครับ มันจิตใจมันหดหู่ครับ
เราก็ปลาบปลื้มดีใจจนไม่รู้ท่านถามอะไรก็พูดไม่ถูกก็ร้องไห้อย่างเดียวเพราะว่าไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าพระองค์ท่านจะทรงพระเมตตาราษฎรถึงขนาดนี้มาเดินดูอะไรตาอะไรแล้วก็ หันหลังมาคุยกับเรามาหันหลังมาคุยกับสามีมั่งลุงนะโดนดูไล่ท่านถามว่าอะไรเป็นหัวใจของเกษตรลุงก็ทูลว่า น้ำพะยะค่ะอุ้ยท่านดีใจ หัวเราะไม่เคยคิดนี่ว่าพระองค์ท่าน จะมาเสด็จมาเยี่ยมเยียนคนยากคนจนท่านประเสริฐมากที่สุดหาไม่ได้อีก
ครั้งแรกอะท่านก็ มาถามว่าเราอยู่ได้ไหม บอกว่าอยู่ได้อยู่ได้เจ้าค่ะ บอกว่าเงี้ยเกิดมาเป็นคนนะต้องอดทน แล้วสิ่งอะไรถ้าเราอดทนทำได้แล้วทุกอย่างจะสำเร็จท่านพูดว่างี้ เราก็มันปลื้มอะน้ำตามันก็ไหล มันบอกไม่ถูกว่าเออเกิดมาครั้งหนึ่งพระเจ้าอยู่หัว ได้มาพูดกับเราแบบนี้
ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยนะครับตอนปี สองหกเนี่ยนะครับก็จะบอกได้ว่าสองหกขึ้นมา จนถึงประมาณปีสามเจ็ดเนี่ยตอนนั้นบอกได้ว่ามีโรงงานหลวงอยู่ห้าแห่งปัจจุบันเนี่ยก็เลยเหลือสามโรงงานบวกโรงงานที่มช.ตอนนั้นเนี่ย ก็มีพระดำรัสกับผมตอนนั้นว่างานที่อาจารย์มอไปทำไว้เนี่ยเป็นงานที่สำคัญมากและเป็นงานที่ เพื่อประโยชน์กับชาวบ้านโดยตรงเพราะฉะนั้นถ้าจะทำต่อก็ต้องทำให้ดี ทำให้มันเป็นประโยชน์กับชาวบ้าน
ง่ายง่ายง่ายสบายสบาย
คุณพ่อเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน
คนนี้จะเฝ้าคอยดูเสมอและจะไม่มีวันเผลอเธอของฉันต้องร้อนใจ ถ้าหากว่าเธอเดือดร้อนไม่ว่า
การทางพิเศษสวัสดีค่ะ
จะรีบไปอยู่
ไม่ทราบว่ารถเป็นไรครับผม
เพียงได้รู้ว่าเธอปลอดภัย
พิเศษ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยบริการพิเศษเพื่อคุณคนพิเศษ
หัวใจสิงห์ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น คลื่นลูกใหม่จะเป็นพลังหลอมรวม เป้าหมายสูงขึ้น ก็ต้องพยายามมากขึ้น คนหัวใจสู้คนหัวใจสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น and Chelsea Football Club
ง่ายง่ายสบายสบาย
คุณพ่อเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน
คนนี้จะเฝ้าคอยดูเสมอและจะไม่มีวันเผลอเธอของฉันต้องร้อนใจ ถ้าหากว่าเธอเดือดร้อนไม่ว่า
การทางพิเศษสวัสดีค่ะ
จะรีบไปอยู่
ไม่ทราบว่ารถเป็นไรครับผม
เพียงได้รู้ว่าเธอปลอดภัย
พิเศษ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยบริการพิเศษเพื่อคุณคนพิเศษ
ฟุตบอลต้องเล่นเป็นทีม ตราสโมสรบนปกเสื้อ สำคัญกว่าชื่อตัวเอง พรสวรรค์อาจทำให้คุณชนะ แต่ทีมเวิร์กจะทำให้คุณเป็นแชมป์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ผมเนี่ยเป็นบุญนักหนาที่พระองค์ท่านได้พระราชทานที่ดินให้ เพราะฉะนั้นในสิทธิของตัวสมาชิกต้องหวงแหนมากที่สุด ต้องตกทอดถึงชั่วลูกชั่วหลาน เพราะฉะนั้น ให้สมกับที่พระองค์ท่านได้พระราชทานให้เรา เพื่อให้เราได้ทำมาหากินตกทอด ถ้าสมมุติพระองค์พระราชทานหน้าโฉนดให้พวกเราก็คงจะขายกันไปเยอะ เพราะฉะนั้นพระองค์นี่คือ ที่พระองค์ได้ทรงมองการไกล เพราะงั้นพระองค์จึงไม่อนุญาตว่าจะให้อย่างไรก็แต่แต่ให้ตกทอดชั่วลูกชั่วหลานต้องการให้เราอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ตรงนี้ต้องหวงแหนแผ่นดินแห่งนี้นะครับ เท่ากับแผ่นดินเกิดตัวเอง ถึงไม่เกิดตรงนี้ก็เท่ากับแผ่นดินเกิด เพราะแผ่นดินแห่งนี้เป็นแผ่นดินของพระราชา
หลักสากลถ้าเราไปซื้ออะไรมาเป็นส่วนรวมมันก็ต้องได้ถูกแล้วมาแบ่งกันเพราะงั้นสากลก็ถึงเป็นระบบที่ น่าจะดีสำหรับพี่น้องของเรา แต่ต้องมีความจริงใจมีความซื่อสัตย์ต่อกัน มันก็คงจะทำให้ชีวิตรอดแล้วหลังจากนั้นมันมีอย่างอื่นเข้ามาต่อ ไม่ใช่อยู่แค่นี้แค่นี้เพื่อว่า รอดตายไม่ตายไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมีกินมีใช้
ท่านท่านก็มาสอนให้รักสามัคคี ให้รักษาแผ่นดิน ไม่ให้ ให้ไว้ไม่ให้ขายให้ให้ทำการเกษตรให้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ช่วยเหลือคนที่ยากจนฝ่าแล้วก็ช่วยเหลือกันอย่างเงี้ยนะผมก็ซาบซึ้งในในพระมหากรุณาธิคุณของท่านก็รักจะรักษาพื้นดินที่ท่านยกให้เนี่ย เอาไว้ชั่วลูกชั่วหลานจะไม่ขายไม่จะเอาไว้ทำกินตลอดไปนะครับ
สหกรณ์ท่านรวมตัว หันหน้าเข้าหากันนะฮะก็จะมีคนมาตามไปช่วยไปแก้ปัญหาไม่ใช่ปล่อยให้โดดเดี่ยวสหกรณ์หลายแห่งเนี่ยเข้มแข็ง มีฐานะดีแต่บางแห่ง อยู่ที่ความรู้การเคารพตนเองในหน้าที่เนี่ยนะ ยังมีน้อยไปไปหวังว่าใครต้องมาช่วยเพราะงั้นในรูปสหกรณ์ ผมก็เห็นด้วยที่ท่านพระราชทานมาเนี่ย เหมาะกับชีวิตคนไทยที่จะรวมตัวกันแต่ขอให้มีความซื่อตรง แล้วก็จะไปรอด